เหยียบมดแดง
เฮ้อ อืม
แต่กี้ได้สอดพวกนี้ค่อนข้างเก็บก็เลยติดไฟแล้วครับ
อะหยัง
ไม่ได้โยกว่าเนี่ย
อันนี้คือยามเรากางบ่
ครับยัง
เออ แดนเซอร์มีแดนเซอร์พร้อม เอาแบบเอาหุ่นแบบจารย์ปื้มเด้อ แดนเซอร์มักแนวนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อา อา
หกคน
เออ เป็นจั่งใดเกาะ
บ่
เป็นจั่งใด <laughs> นี่ก็จารย์เน็กก็เซาเล่นคีย์บอร์ดแล้ว <laughs> จารย์เน็กก็มาขับรถเต็มตัวแล้วครับ <laughs> ดูแลรถ ดูแลรถครับพี่น้อง
บันไดลิงไม่ค่อยเดี๋ยวอยู่นี่
เออ
รับไปจากข่อย
เป็นหยัง
รับนี่จากข่อย
โอ้ขี่รถมานำกันบ่
แม่น
ครับจังได
เขาบอกว่าให้มาให้มาเป็นหมู่
แม่น
เราก็มาเป็นหมู่ซื่อๆ
ว่าการรวมรับเข้าไฟได้ไหม
เออ
แต่เพิ่มรับรับหนึ่งเอาไปมาไว้แล้ววะ
เรารับคนเดียวเลยรับเป็นหมู่แล้ว
<laughs>
งานคือการเรารับ
อืม
แรงเขาเจ้าก็สิมาตั้งร้านเบียร์ครับตรงนี้ก็จะเป็น
อืม
ร้านเบียร์
มีบ่ร้านเบียร์
แม่นแม่นมาเลี้ยงมาเลี้ยง
อ๋อ
เหมาะเลยครับเนี่ย
ก็ ก็สิอ่าเข้างานบัตรละบัตรละเท่าใดอะ
บัตรบัตรละ
บัตรละบ่บัตรละลังให้ถือมาเอง
มาเองครับคือมาเอง
มาดคอตเตรียมตัวอยู่คุณครับมาดคอต
คนอันง่วงกันแต่ที่เพื่อนอยู่ครับเหยียบกระเดื่องไปกันนะกำก็
แต่ บ่ เออ
มุ่นเบิดหลับผมมาเนี่ย มาเบิ่งกันว่ามันสิได้บ่ตื่นบ่
เออ นี่ล่ะครับ
ตอนนี้ก็กำลังปรับเปลี่ยน
อาจารย์เน็กก็เซาเล่นคีย์บอร์ดเรียบร้อยครับ อาจารย์เน็กเพิ่นก็มานี่เอง
เดี๋ยว
ฮ้วยอาจารย์จ๊อดขึ้นไปหยัง
รอบรอบเพลงหลังบ้านอาจารย์พุ่มสิขึ้นไปรอบ
ฮ้วย
ได้บ่
ไฟฟ้าเด้
ไปหลังคา
เห็นภารกิจผมแล้วครับเดี๋ยวผมไปนอนเรียนเสร็จแล้วเอิ้นเด้อ
<laughs>
พักผ่อนได้ป่ะเนี่ยขับรถมาก็เมื่อยแล้ว
เอ้าบ่ บ่ไปเป่าแซกบ่
บ่บ่ครับ
<laughs>
เฮ้ย มันจะจี้จุด
เดี๋ยวเราไปครับเราอยู่
เฮ้ยจัดเพื่อนมาตรงเลย
เราอยู่หันละ
เอาเป่าแซกแหน่เป่าแซก
บ้านจังไรไปเช้าเดี๋ยวผมจะเรียนเช้าเลย เราอีกแรงขึ้นมา เรียนไปเรียนมาอยู่นี่
ใส่หมวกใส่แว่นพร้อมเด้
โอ้ย สามสี่แรงคนนี้ผมคีย์บอร์ด สี่แรงครับรับสี่แรงเต็มเต็ม
อาจารย์เน็กครับคุยกับบอสตลอดครับ
จักสุยยามไหนบอดนอนยังมาเวียน
อาจารย์เน็กคุยกับบอสตลอดครับ บอสเขม เอออาจารย์เน็กคุยกับบอสตลอดเด้ บอสเขมแหม ซ้อได้อีก
แม่นนัดกะลาด
มาได้ใส่อีก
ก็นัดกะลาดแหม
ต้องนัดกระดาษนะ
โอ้
ก็เอาขับมานัดกะลาดเนี่ยคุยน้ำเล้ายังรถนี่แหละ
มองมองนี่ติดไฟช่วงขึ้นมาหนัก
แต่ว่า
นี่แหละประมาณนี้
นี่ บังคับไม่ได้จริงๆร้อยเดี๋ยวผู้เก่า
ไปยังสี่ไหม
มานี่
มาเชียง
อันนี้มันมันไหลออกมาท่านเบิร์ดครับมันมันค้างอยู่น้ำไอ้โค้งเหล็กโค้งยังมันไหลออกมาเรื่อย
จานจอดก็สิเดี๋ยวเอาบล็อกไปจำครับบัดนี้
ฮะจะว่าเถอะ
ชื่อโดมครับ จำบอกตอนนั้นแบบเนี่ย
ไอ้ตัวให้ตัวนี้แบบ
<laughs> ออกเงินซอยออกเงินซื้อโดมซอยกันครับพี่น้อง
ไอ้ เดี๋ยวหาสปีมาสี่
ผมก็สิ ออกซอยอยู่ครับ ผมในบัญชีมีอยู่สองสามร้อยนะครับ <laughs> ออกซอย ได้ซ้ำนั่นแหละครับ
เมื่อนั้นผมมันผม
ซื้อโดม
ผมปีนสภาพผมโจกเข้าไปในเนี่ยแหละนี่แต่ละบีเต็มมือเลยเป็นว่ามีแต่ละบี ในช่องนี้มันใส่แต่ละบีไว้ ผมไปจกเขาไหม บ่ไหว
อืม
คือที่เวลาเขาเป็นมาเนี่ยเขามีพ่อเพิ่มมาไอ้เหี้ยเนี่ย ตังทำมาเพิ่มมาโอ้โหนี่เพื่อสีมาแบบมา
มาโยก
มาโยกดวงหนาได้เนาะ
<laughs> มาโยก
เดาเดา เดาเดาเด้งเด้งให้ให้พี่น้องประชาชนกันอีก
พี่น้องประชาชน
พี่น้องประชาชนอีกแล้ว
พี่น้องประชาชน
เป็นอย่างเนี่ย
เออ เอาครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ไว้สำหรับก่อนเลยกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องคนซ้อมไม่ดีสาย official ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า
ว้าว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 
สวัสดีครับ
นี่นะ